สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับไอ้ฝ้าย Channel นะคะ นี่ เราได้ขนมอะไรเนี่ย
เอาซื้อไข่มาทำไมเนี่ย
ไม่ใช่ไข่คือขนมขอไข่ในเตา
ขอไข่ในเตา
ดูดิ นี่เป็นขนมขนมขนม
ลองสิ
มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลย
เหมือนไข่เลยนะ
เดี๋ยวเรามาดูกันเลย
ไข่ดิบหรือเปล่า
ไม่ใช่ แต่เขาก็ใช้ไข่ทำนั่นแหละแต่สอดไส้
เฮ้ย เท่ว่ะ
เท่ไหม ดู อ่ะ
ลองได้ป่ะลองได้ป่ะ
นี่ดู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 รูปร่างหน้าตาก่อนนะทุกคนดู ดู
แบวเลยแบวเลย
อ่ะลองชิมลองชิม
อืม อันนี้คัสตาร์ดคัสตาร์ด
ไส้อะไร คัสตาร์ดนะลองกินดิ
อื ม นุ่ม
เหมือนขนมไข่
อืม
ก็ขนมไข่นั่นแหละใช้ไข่ทำ
อืม
ลองไส้อื่นอันนี้
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
ไม่ใช่ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ถั่วแดง
ช็อกโกแลต อืม
น่ารักเนาะ แพ็กเกจเอยอะไรเอยน่ารักเนาะแล้วก็ไม่แพงด้วยไปเดี๋ยวไปให้แม่ลองชิมดิไปเดี๋ยวให้แม่ลองชิมเอ้ยลองชิมแม่
อืม ไป
นี่ลองชิมดิ อันนี้น่าจะเป็นถั่วแดงหรืออะไรหรือช็อกโกแลตก็ไม่รู้ น่ารักไหม
อื้อหือ
เป็นไง ใส่อะไร ฝอยทอง
อืมใส่อะไร
คัสตาร์ด กระโลกใส่ไปเลยไม่กัดดูเลยอ่ะอ่ะเราอีกชิ้นอีกชิ้นอีกชิ้น
ดีไม่ติดคอ
อืม
อีกชิ้น ปกตินมไข่มันไม่มีไส้เนาะอันนี้มีไส้มีอะไร
อื
อันนี้ไส้มันอันนี้ไส้มัน
ม ซื้อตรงไหนมาเนี่ย
ซื้อที่บิ๊กซี
อือหือเนี่ย
น่ารักไหนลองกัดครึ่งนึงก่อน
อืม
มันป่ะ
อืม
ฮะ เป็นไงอร่อยไหมแม่
มัน ถั่วเหลืองหรือมัน เหมือนถั่ว
มัน เป็นไงน่ารักปะ
อืม
นะ
ก็ไปสรรหาซื้อมาเนาะ
โอเคทุกคนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะบ๊ายบายค่ะ